คอลลาเจน ไทพ์ทู เนี่ยค่ะ ช่วยดูแลส่วนที่สึกหรอที่เป็นส่วนประกอบอยู่ในข้อ โดยกระตุ้นให้สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาค่ะพี่เอก
ครับ
แล้วก็ช่วยระดับเพิ่มระดับกรดไฮยาลูโรนิก ซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำหล่อเลี้ยงในข้อ
อืม
นอกจากจะกระตุ้นให้สังเคราะห์เซลล์ใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
เขายังช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์นะคะ
อืม
ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ตัวเนี้ยก็มีผลทำให้ช่วยลดอาการปวดข้อหรือข้อยึดได้ ทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายดีขึ้นนะคะคือคอลลาเจน
ครับ อืม
ไทพ์ทู เนี่ยหนึ่งช่วยกระตุ้นให้สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาได้ กับสองช่วยยับยั้งการทำลาย
ครับ
แล้วก็ลดอาการปวดข้อหรือข้อยึดได้
ครับ
อ่านะคะ คราวนี้คอลลาเจน ไทพ์ทู อย่างที่พี่เอกได้เรียนไปตอนต้นค่ะว่ามันแบ่งออกเป็นอีกสองหน่วยย่อย
ครับ
คอลลาเจน ไทพ์ทู เนี่ยมี สองจุดหนึ่ง กับมี สองจุดสอง
ครับ
นะ สองจุดหนึ่ง เรียกว่า อันดีเนเจอร์ คอลลาเจน ไทพ์ทู หรือว่าชื่อย่อที่เมื่อกี้เราบอกไปคือ UC ทู
ครับ
นะคะ มีงานวิจัยว่ามีบทบาทในการลดการทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อ
อืม
ลดการทำลายเลยนะ UC ทู นะ
ครับ
ลดการทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อ คอลลาเจน ไทพ์ทู แบบที่สอง หรือ สองจุดสอง คือ ไฮโดรไลซ์ คอลลาเจน ไทพ์ทู มีงานวิจัยว่ามีบทบาทในการสร้างกระดูกอ่อนผิวข้อ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็มาท่องศัพท์กันนิดนึงนะ
อ่า ค่ะ
ใน part แรกเราจำเราท่องศัพท์ไปแล้วว่า
ค่ะ
สอง type สามขนาด
ค่ะ
คือ type หนึ่งกับ type สองมีสามขนาด เรามาดูศัพท์ชุดนี้
จ้ะ
ศัพท์ชุดนี้ก็คือคอลลาเจน type สอง
ค่ะ
จะมี สองจุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง คือ hydrolyzed collagen นะ สองจุดสอง เอ้ย สองจุดหนึ่ง คือ undenature collagen สองจุดสอง คือ hydrolyzed collagen
ไฮโดรไลซ์ค่ะ
นะครับ
โอเค
สองจุดหนึ่ง ที่เป็น
อันดีเนเจอร์ คอลลาเจน
undenature
ไทพ์ทู
คือลดการทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อ
ค่ะ
สองจุดสอง ที่เป็น hydrolyzed collagen type สอง จะช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนผิวข้อ
อืม
เพราะฉะนั้นคอลลาเจน type สอง เนี่ยจะทำให้กระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยถูกทำลายได้น้อยลง
ค่ะ
แล้วก็สร้างใหม่
สร้าง
ถ้าป้องกันการทำลายคือ undenature collagen type สอง
ค่ะ
แต่ถ้าสร้างกระดูกอ่อนผิวข้อคือ
อืม
hydrolyzed collagen type สอง
ค่ะ
แต่ถ้าศัพท์ของเราเวลาเราจะท่องจำก็คือ type สอง เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ทั้งลดการทำลาย
แล้วก็สร้าง
แล้วก็สร้าง
อ่า
ถ้ากินแบบ undenature แล้วกินแบบ
ค่ะ
hydrolyze นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ยังจำวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เราจะพยายามทวนนะ
ค่ะ
Type สอง มี สองจุดหนึ่ง คือ undenature สองจุดสอง
ค่ะ
คือ hydrolyze สองจุดหนึ่ง
ค่ะ
คือ undenature ช่วยลดการทำลาย
ค่ะ
สองจุดสอง คือ hydrolyze คือการช่วยสร้างเอาแหละ
ค่ะ
นี่พยายามย้ำเหมือนเหมือนพยายามให้ทุกท่านจำได้
อ่า
ที่เวลาเราพูดถึงกระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกให้ทุกท่านดูภาพนี้นิดนึง เห็นสีฟ้าๆนี่ไหมฮะเห็นสีฟ้าๆที่อยู่ในภาพนะไหม
ตรงกลางนะอืม
อ่า เวลาเราเราเรามีข้อเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสามส่วนที่เราจะต้องรู้นะ
<coughs> ค่ะ
ถ้าสีเนื้อเราเรียกว่าเป็นแท่งกระดูก
อืม
อ่าส่วนสีฟ้าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นกระดูกอ่อน ผิวข้อ
ค่ะ
นะซึ่งกระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยจะเป็นแท่งที่ช่วยยึดอ่ะ ช่วยยึดอยู่บริเวณทำให้ข้อสองข้อเนี่ยเอ่อมันเคลือบแล้วมันรู้สึกว่ามันมันไม่เสียดสีกัน
เหมือนกันชนรถได้ไหมพี่เอดเหมือนเหมือนกันชนกระดูกสองแท่สองแท่งเนี้ยค่ะอ่า
อ่าเหมือนกันชนรถ ใช่ครับ และในขณะเดียวกันก็ต้องมีส่วนสำคัญอีกอันก็คือน้ำหล่อเลี้ยงข้อ
อืม
เพราะฉะนั้นสามส่วนนี้ถ้าเราจะมีแท่งกระดูกที่แข็งแรงแน่นอนว่าตามงานวิจัยก็คือเราต้องทานแคลเซียม
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะมีกระดูกอ่อนผิวข้อที่แข็งแรงเราก็ต้องทานคอลลาเจนที่เป็น type ทู นะถ้าเราต้องการกระดูกอ่อนผิวข้อสีฟ้าที่แข็งแรงเนี่ยคือให้กินคอลลาเจนที่เป็น type ทู
อืม
ซึ่งใน type ทู เนี่ยควรกินทั้งแบบ อันดีเนเจอร์ และกินทั้งแบบไฮโดรไลซ์คือลดการทำลายด้วยแล้วก็เสริมสร้างด้วยนะครับทีนี้ก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วน้ำเลี้ยงข้อล่ะ
ไฮโดรไลซ์ แล้วก็สร้างด้วย ค่ะ อืม
คอลลาเจนช่วยไหมน้ำเลี้ยงข้อเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับพวกสารสกัดจากเยื่อหุ้มเปลือกไข่
อ่า
ไอสารสกัดจากเยื่อหุ้มเปลือกไข่เนี่ยมันจะช่วยทำให้น้ำเลี้ยงข้อเนี่ยดี แต่น้ำเลี้ยงข้อมันก็จะช่วยลดการฝืดตึงอ่ะ
ค่ะ อ่า
อ่ามันทำให้เหมือนกับมันไม่ติดไม่ขัดไม่ฝืดไม่ตึงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการ
ค่ะมีคำถาม มีคำถามเข้ามาพอดีค่ะพี่เอดว่า เอ่อ ผงเยื่อหุ้มเปลือกไข่ที่ตัวเมื่อกี้ที่พี่เอดว่าไปนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยชื่อคอลลาสตินนะคะ
ครับ ครับ
เจ้ามีคำถามว่าคอลลาสตินเนี่ยมีคอลลาเจนเท่าไหร่ นะคะในคอลลาสตินนะคะ
ครับ
คือผงเยื่อหุ้มเปลือกไข่หนึ่งเม็ดเนี่ยมีส่วนประกอบของคอลลาเจน เก้าสิบ มิลลิกรัมแต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยเขาไม่ได้ระบุ
ครับ
type คือมันปนปนกันมา
ครับ
มีเก้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ
อ่า
อ่านี่ตอบคำถามให้แล้ว
ครับ
โอเค อ่ะ คราวนี้เนี่ยเราคุยกันไปแล้วว่าคอลลาเจน type ทู มีสองตัวช่วยทั้งลดการทำลายและช่วยทั้งสร้างใหม่
ครับ
นะคะ ไอตัวลดการทำลายเนี่ยค่ะพี่เอดมันอยู่ใน อันดีเนเจอร์ คอลลาเจน ไทพ์ทู ใช่ไหม
ครับ
สา เอ่อ เขาเรียกว่า epitope
อืม
อ่า epitope เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยหยุดการทำลาย
ครับ
สาเหตุที่ อันดีเนเจอร์ คอลลาเจน ไทพ์ทู เนี่ยมี epitope ก็คือว่าเขาใช้เทคโนโลยีใหม่ค่ะพี่เอกในการในกระบวนการแบบเป็นกระบวนการพิเศษเฉพาะเนี่ยคือเขาผลิตในอุณหภูมิที่ต่ำแล้วก็ไม่ใช้เอนไซม์ในกระบวนการผลิตเลย
อืม ครับ
ก็เลย มี epitope เนี่ยอยู่ใน อันดีเนเจอร์ คอลลาเจน ไทพ์ทู ซึ่งตัวนี้เป็นตัวหยุดการทำลาย
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยว
อ่า
คุณกิตติทีบอกว่าอธิบายแล้วไม่โชว์ผลิตภัณฑ์ผมสั่งไม่ถูกอธิบายให้ลูกค้าไม่ถูกต้องเรียนว่าตามกฎหมายของอย.นะครับเราไม่สามารถอธิบายพร้อมผลิตภัณฑ์ได้
สองคนจะไปอยู่ในคุก
นะครับ เพราะว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะต้องไม่พูดเรื่องของสรรพคุณนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยเรากำลังจะคุยกันเรื่องความรู้เกี่ยวกับคอลลาเจน
จ้ะ
นะ ดังนั้นถ้าเราจะคุยกันเรื่องความรู้เกี่ยวกับคอลลาเจนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า คอลลาเจนที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นคอลลาเจนในรูปแบบเม็ดนั่นเป็น type วัน
อ่า
กระปุกสีเขียวเนี่ยคอลลาเจนแม็กนั่นน่ะเป็น type วัน
ค่ะ
ถ้าเป็นคอลลาเจนที่เป็น Rose White Drink นั่นก็เป็น type วัน เอส โอ พี คอลลาเจนนั่นก็เป็น type วันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจำได้
อืม
type วันก็เป็นคอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องของ ผิวพรรณถูกไหมครับน่ะนั่นก็คือหลักการคอลลาเจนแม็กกระปุกสีเขียว
ผิวอืม
Rose White Drink หรือ เอส โอ พี พวกนี้เป็นคอลลาเจน
ค่ะ
type วันที่ช่วยเรื่องผิวนะครับทีนี้จะสังเกตว่าสาม สาม สามสินค้าที่พูดไปเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มี อันดีเนเจอร์ คอลลาเจน
อืม
นะไม่ได้มีไม่ได้มี type ทู
เพราะมันเป็น type วันทั้งหมดอ่า
เพราะมันเป็น type วันทั้งหมดนะแต่ส่วนถ้ามันเป็น type ทูเนี่ยมันก็จะมีงานวิจัย
อืม
ว่า อันดีเนเจอร์ คอลลาเจน type ทูเนี่ยจะช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาในแง่ไหนอย่างไรก็ตามแต่ก็ไม่ได้รักษาโรคนะครับแต่ก็ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอธิบายว่าให้ท่านจำเรื่อง
อืม
type ให้ได้สอง type นี้ก่อนนะครับทีนี้
ใช่
ทีนี้เราเราก็มาดูว่าคุณมดกำลังพูดเรื่องของ epitope
คอลลาเจน อ่า
อ่า
ค่ะ
epitope เนี่ยมันอยู่ในคอลลาเจน type ทู
ใช่
นะ แต่อย่างที่บอกนะถ้าพูดถึงคอลลาเจน
จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะเนี่ยต้องใจเย็นๆนะคุณผู้ชม
อืมจำไม่ได้ไม่เป็นไรอ่า
ค่อยๆอ่านไปนะคะอ่า
อืม
นะ คอลลาเจน type ทู เนี่ย คือเอาง่ายๆหัวใจหลักของเขาคือเขาดูแลเรื่อง อ่า ผิวข้อ
ครับ
นะคะ ซึ่งดูแลเนี่ยทั้งสองอย่างลดการทำลาย แล้วก็สร้างคงเอาไว้ให้เกิดใหม่ได้ด้วย
ครับ
นะคะ เอา เอาประมาณนี้ก่อน
ครับ
นะ สองอย่างนะคะ สองตัวนี้นะคะ ก็มี มีงานวิจัยเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ ที่ช่วย ยืนยันเนาะว่า ช่วยดูแลเรื่องผิวข้อได้
อ่าครับ
นะคะอ่ะ มีคำถามว่า เอ่อ คอลลาเจนแม็กซ์ทานวันละกี่เม็ด คอลลาเจนแม็กซ์เนี่ยในหนึ่งเม็ดเนี่ยมีคอลลาเจนอยู่แปดร้อยมิลลิกรัมนะคะ ทานได้ครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดตอนท้องว่างนะคะ
ครับ
ทานได้แค่ไหน ทานได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมต่อวัน
ครับ
หนึ่งเม็ดมีแปดร้อยมิลลิกรัม ไปหารเอา
ครับ
ต้องหารให้ไหมนี่ เอ่อ ส่วนใหญ่ก็ให้กินเช้าเย็นเวลา หนึ่งถึงสอง
อ่า
เม็ดนะคะ
ครับ
อืม
ส่วน zinc and คอลลาเจนจะเน้นช่วยด้านไหน ก็เหมือนคอลลาเจนแม็กอะครับก็เป็นคอลลาเจน type วัน
Type วันนะคะแต่ตัวนี้มีซิงค์เข้ามา
แล้ว zinc ก็จะเป็นเรื่องสารอาหารนะที่มีอาจจะถ้าเป็นผู้ชายเขาหรือผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ดีนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องของ zinc นะครับ
อ่า อ่า แต่ละวันทานโรสไวดิ้งหนึ่งซอง คอลลาเจนแม็กซ์สองเม็ด และคอลลาเจน เอส โอ พี หนึ่งขวดมากไปไหมคะ ก็โอเคนะ ต้องสวยมากแน่เลยคนเนี้ย กดเข้าไปดูหน้าดีกว่า
เมื่อกี้คุณณัชชานันท์ถามใหม่ บอกว่าพี่ถามใหม่นะครับ พี่จะเปลี่ยนเวลาทาน เอส โอ พี ตอนกลางคืน ท้องว่างกับยา พี่กลัวว่ามันจะล้างยา ตอนนอนหลับค่ะจริงๆอยากกินตอนกลางคืนมากกว่า
อื ม
จะได้รับโกรทฮอร์โมน อ่า คือจริงๆแล้วมันไม่ได้ดูด เอ่อ มันไม่ได้ล้างยาหรือมันไม่ได้ขัดขวางการดูดซึมยานะครับ
อืม
ในแง่ ใน ในแง่ของตัว ตัวคอลลาเจน แต่ทีนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ายานั้นน่ะต้องกินตอนก่อนนอน คือกินปุ๊บนอนปั๊บเลยหรือเปล่า
อืมหรือหรือหรือถ้าจริงๆเอาให้สบายใจนะพี่เอกเราก็ขยับนิดนึงดีกว่าแย่กดีกว่าเราจะได้สบายใจว่าตอนจริงๆในในในวันวันหนึ่งถ้ายาเนี่ยยึดเป็นหลักก็ต้องกินก่อนนอนเราก็เลือกช่วงเวลาที่ท้องว่างน่าจะง่ายกว่าเนาะขยับไปเป็นอ่าตอนเช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหมดคิดว่าถ้ายาถ้ายาต้องยึดเป็นก่อนนอนนะอ่า
อืม อืม ใช อืม อย่าเครียดว่าเปิดขวด เอส โอ พี ปั๊บ กระดกเข้าปากปั๊บ แล้วหัวต้องถึงหมอนทันทีนะครับ
<laughs>
คือนั่นก็ไม่ได้หมายถึงท่านต้องไปเครียดขนาดนั้นนะ
เออ
ผมยกตัวอย่างว่าท่านจะเข้านอนตอนสี่ทุ่ม
จ้ะ
ผมก็ต้องถามว่าตอน ตอนสี่ทุ่มท่านต้องไปนั่งคิดว่าท่านกินข้าวเย็นตอนไหน ถูกป่ะ และถ้าท่านกินข้าวเย็นตอนหกโมงเย็น
อ๋อ
สองทุ่ม ท่านอยากจะ
ก็โอเคแล้วนะอืม
ท่านอยากจะกิน เอส โอ พี ท่านก็กินไป และสี่ทุ่มท่านอยากจะกินยาก่อนนอน ท่านก็กินไป
ค่ะ
อ่านี่ก็คือท่านลองไป manage ห่างกันสักครึ่งชั่วโมงก็ได้
อ่า
เอาจะเอาอะไรก่อนหรืออะไรหลังก็ได้ คุณณัชชานันท์ลองดูนะครับ ไม่ยากเลยไม่ต้องกังวลนะครับ
พี่สมศรีถามว่าคอลลาเจน ไทพ์ ทู ช่วยเพิ่มความสูงไหมคะ จริงๆความสูงมีหลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องการพักผ่อนแล้วก็การออกกำลังเนาะคอลลาเจนไม่ใช่ปัจจัยหลักอะค่ะ อาจจะอ้อมมากเลย
อืม
เนาะอาจจะอาจจะดูแลเรื่องอื่นดีกว่า
ครับ
นะคะ
คุณเอกชัยถามว่านักกีฬาควรทานคอลลาเจนยังไง ผมคิดว่านักกีฬาควรจะต้องเน้นที่ type ทู
อืม
นะ เพราะว่านักกีฬาเช่นถ้าสมมุติว่าเราจะต้องตีแบด
วิ่ง
เราจะวิ่งเราจะเตะฟุตบอลเนี่ย
อืม อืม
แน่นอนว่ากีฬาประเภทนี้จะมีปัญหาเรื่องเข่า
อ่าหรือเล่นบาสเห็นบ่อยเลยอ่า
นะ หรือเล่นอ่า การย่อ การกระโดด
ค่ะ
การหยุดนะ จังหวะของตีแบด จังหวะของการเล่นบอล พวกนี้
ค่ะ
พวกนี้คอลลาเจนพยายามกินที่เป็น type ทู เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของกระดูกอ่อนผิวข้อ
อืม ค่ะ
นะ แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำเลี้ยงข้อเข้าไปด้วยเพราะว่ามันสำคัญมากไอ้ลดการฝืดตึงพวกนี้
อืม
แต่ลดการน้ำเลี้ยงข้อไม่ได้มาจากคอลลาเจน
ค่ะ อ่า
น้ำเลี้ยงข้อมาจากตัวสาร
ผง ผง
สารสกัดจากเยื่อหุ้มเปลือกไข่
เยื่อ เยื่อหุ้มไข่ค่ะ
นะครับ
นอกเหนือจากนั้นค่ะคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยจริงๆเพิ่มพวกโปรตีนเนาะ
ครับ
พวกเวย์โปรตีนน่าจะช่วยเหลือได้นะคะ
ครับ
ยู ซี ทู สองตัวทานคู่กันยิ่งดีใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วจริงจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ type ทู อ่ะ
ค่ะ
คือขึ้นอยู่กับว่าส่วนตัวของท่านท่านท่านรู้สึกว่าท่านอยากจะดูแลตัวเองในมิติไหนมากเป็นพิเศษนะครับ
อืม
มันก็ไม่ได้มีปัญหา ครับ
อืมอ่าเอาเป็นว่า UC II เนี่ยทานคู่กับผงเยื่อหุ้มเปลือกไข่ดีกว่า
ครับ
นะเพราะว่าจะได้ดูแลทั้งข้อดูแลทั้งน้ำเลี้ยงข้อด้วยนะคะสองอย่างเลยนะ
ครับ ครับ
อ่า type ทู เด็กทานได้ไหมครับหมายถึงนักกีฬาเยาวชนได้นะ
ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันสกัดมาจากธรรมชาตินะครับ
คนเป็นกระดูกทับเส้นประสาทควรกินตัวไหน
เอ่อคนเป็นกระดูกทับเส้นเนี่ย
<laughs> บอกก่อนอย่างแรก
อันดับแรกต้องไปหาหมอก่อน และให้หมอวินิจฉัยว่าทับแล้วเนี่ยมันทับไปกี่เปอร์เซ็นต์
จ้ะ
อาการไม่เท่ากัน
อืม
และพวกนี้ก็อย่าไปเผลอไปนวดนะครับ บางทีนวดเนี่ยมันจะอักเสบเฉียบพลันขึ้นมา
มันจะไปกันใหญ่นะอืม
เพราะฉะนั้นคนคนกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของคอลลาเจนแล้ว
ค่ะ อืม
เออมันเป็นเรื่องกระดูกเนี่ยมันทรุดลงไปถึงขนาดทับเส้นประสาท มันเป็นเรื่องของปลายประสาทอักเสบแล้ว
ค่ะ
ซึ่งผมแนะนำว่าคอลลาเจนไม่ช่วย
หาหมอ ค่ะ
นะ แต่ต้องไปกินยาลดปลายประสาทอักเสบ
อืม
อ่าต้องไปหาหมอนะ ต้องไปหาหมอ แต่ว่าอาจจะต้องเสริมเป็นแคลเซียมแทนเพื่อให้กระดูกแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะทานกี่เดือนแล้วต้องหยุดไหมทานนานได้แค่ไหนเอออันนี้หมายถึงคอลลาเจนเนาะนะคะไม่ต้องหยุดเลยค่ะทานไปได้เรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าคอลลาเจนของเราถูกทำลายแล้วก็เสื่อมสลายไปทุกวันนะคะเราต้องเติมเข้าไปได้ทุกวันเลยแต่วันหนึ่งเนี่ยรับประทานได้มากถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเลยค่ะดีไซน์ได้เองเลยทานตอนท้องว่างนะ
อืม ครับ เอ่อ คุณณัฐนันท์บอกว่าไม่เปลี่ยนแล้วเพราะว่าเขากินยานอนหลับ
ไม่เปลี่ยน อ๋อ
เข้าใจแล้วก็ไปกินขยับคอลลาเจน
จ้ะเพราะฉะนั้นก็ให้ทาน เอส โอ พี ตอนท้องว่างแทน
คุณวันชิวบอกว่าต้องทานตลอดไปใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วเป็นความสุข
<laughs> เออเออ
ไม่เป็นอันตราย ต้องบอกว่าการทานคอลลาเจนทุกวันไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะดูแลตัวเองทุกวัน
อืม
สามารถทานได้ทุกวัน ตัวผมผมทานทุกวันไม่ได้หยุดเลย เพราะเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีอันตรายอ่ะ มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
เราไม่ได้กินยาปฏิชีวนะ
อืม
ที่จะต้องแล้วก็ไม่ได้กินยาสมุนไพรที่ต้องมีการหยุด เพราะฉะนั้นคุณวันชิวสบายใจได้นะ
แต่ถ้าเกิดเป็น type ทู ที่ดูแลเรื่องข้อเราก็คิดว่าถ้าไม่ไม่ทานดูแลไว้มันจะทุกข์นะ
ใช่ครับ
เพราะมันจะเจ็บปวดมากกว่า
ครับ
เนาะ
อ่า
ทั้งสอง type เป็นเบาหวานทานได้ไหมคะ
ทานได้ครับ ถ้า ก็กินแบบไม่ต้องมีน้ำตาลนะครับ
อืมไปกินแบบเป็นเม็ดไป
ถูกไหมฮะ ใช่ครับ
นะคะเอ่อโรสไวดิงค่อนข้างละลายช้าถ้าเทียบกับคอลลาเจนต้องเอ่อการละลายช้ามีผลมีการละลายช้าเร็วมีผลต่อคุณภาพของคอลลาเจนไหม
การละลายช้าเร็วไม่ได้มีผลต่อคุณภาพของคอลลาเจน แต่ Rose White Drink เนี่ยเป็น
ค่ะ
ไฮโดรไลเซส คอลลาเจน ก็อย่างที่บอกว่าโบกี้รถไฟเนี่ยมันถูกหั่นหั่นหั่น
หั่นเป็นเป็นเป็นห้องห้อง
แต่มันยังไม่ได้ละเอียดถึงขั้นการเป็นเปปไทด์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีการแตกตัวที่อาจจะช้านิดนึง
ค่ะ
แต่มันมีปริมาณที่เยอะไงครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ก็ต้องต้องเรียนว่ามันมีถึงเอ่อ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นในในในท้องตลาดผมไม่แน่ใจว่าเขามีถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมหรือเปล่า
<laughs> ของเรามันเยอะมาก
นะเพราะฉะนั้นของของเรามันเยอะมันก็เลยอาจจะแตกตัวช้านิดนึง อาจจะต้องต้องต้องคน เยอะนิดนึงนะครับ
ค่ะเอ
แต่ไม่มี่ผลต่อคุณภาพของคอลลาเจนนะครับ
อ ค่ะ ผู้หญิงให้นมบุตรทานคอลลาเจนได้ไหมนะคะอ่าจริงๆไม่ได้กระทบหรือว่าไม่อันตรายแต่ว่าหลักการของอาหารเสริมของเราอะค่ะที่เราให้ความรู้มาก็คือเราไม่แนะนำ ให้อ่าผู้หญิงตั้งครรภ์หรือว่าผู้หญิงให้นมบุตรเนี่ย รับประทานอาหารเสริมนะคะเพราะว่ามันส่งผ่านน้ำนมได้เราไม่แน่ใจว่าน้องเด็กเนี่ยจะจะแพ้หรือเปล่าหรือว่าผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยบางทีมันเซนซิทีฟมากอะคนมีลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพักไว้ก่อนดีกว่านะคะรอให้เลิกให้นมแล้วคลอดเรียบร้อยแล้วน้องโตแล้วค่อยว่ากันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
<coughs> โอเค
อ่า คุณมดไปต่อ
ตรงไหนอีก
ตอนนี้เรามีสิ่งที่ท่านสามารถจำได้แล้วนะ ว่ามีสองไทป์
ค่ะ
แต่มีสามขนาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สองไทป์เนี่ย ไทป์หนึ่งก็จะไทป์วันก็ไปเรื่องผิว
อืม
ไทป์ทูไปเรื่องกระดูกอ่อนผิวข้อนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ
ค่ะ อ่าคอลลาเจน type ทูอะค่ะ หลังอาหารได้เลยหรือว่าต้องรอสามสิบนาทีคะ รอสามสิบนาที
จริงๆ จริงๆรอสามสิบนาทีก็ได้ หรือจริงๆจะไม่จะเป็นตอนท้องว่างก็ได้เหมือนกัน
อืม
หลักการขอให้ท่านถามตัวเองว่าท่านท้องว่างหรือเปล่า เวลาท่านจะกินคอลลาเจนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นไทป์วันหรือไทป์ทู
อืม type วันหรือ type ทูอ่า
จะกินก่อนอาหารหรือจะกินหลังอาหาร ให้ท่านถามตัวเองว่าท่านกินอาหารมื้อล่าสุดเมื่อไหร่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วท่านก็กะว่ามันย่อยไปหรือยัง เพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ ถ้าท่านจะทานหลังอาหารทันที แปลว่าท้องยังไม่ว่าง
อืม
ทานได้ไหม ไม่ผิด
ค่ะ
อันตรายไหม ไม่อันตรายแต่มันก็จะไม่ได้ผลดีเท่ากับตอนท้องว่างเท่านั้นเอง
ไม่อันตรายแต่ท้องว่างมันก็จะ ท้องว่างจะ work สุดแค่นั้นเองไม่ไม่ได้เป็นอันตราย
ใช่ใช่ครับ ไม่ได้เป็นอันตราย ไม่ได้เป็นความผิดด้วยนะครับ
ค่ะ นะโอเคคราวนี้เนี่ยเอ่อเขาก็มีคำถามนะคะอันนี้เกี่ยวกับสินค้าเราแล้วนะนะคะ
ครับ
Giffarine UC ทู Gold เนี่ยแตกต่างกับ Giffarine UC ทู ยังไง
อ่า
อ่าเรามีสินค้าใหม่ออกมานะคะ
ครับ
Giffarine UC ทู Gold เนี่ยเอ่อ คุยสามารถพูดได้ว่าเข้มข้นกว่าเดิมเพราะว่าเขามีฟังให้ดีนะคุณผู้ชมเนื่องจากเขามี Hydrolyzed Collagen Type ทู เพิ่มเข้ามาในสูตร
ครับ
คือตอน UC ทู เดิมอะค่ะเรามี Undenature Collagen Type ทู คือเป็นเอ่อเป็นคอลลาเจนชนิดที่สองหรือ Type ทู แบบ สองจุดหนึ่ง
ครับ
นะแล้วเราก็มีวิตามินซีค่ะ
อื
นะคะแต่เจ้าตัว
ม
UC ทู Gold เนี่ยเรามี Undenature Collagen Type ทู หรือว่าคอลลาเจนแบบที่สอง สองจุดหนึ่ง เนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
ครับ
แล้วแถมเรายังเพิ่ม Hydrolyzed Collagen Type ทู เข้าไปอีก
อืม
นะคะก็คือมี สองจุดสอง เข้าไปด้วยแล้วก็มีวิตามินซีเหมือนเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้า UC ทู Gold เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการรับคอลลาเจนแบบ Type ทู
ครับ
เข้าไปทั้ง สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง
ต่างกันที่ปริมาณ
ใช่ค่ะต่างกันที่ปริมาณแล้วก็ประเภทที่เราเพิ่มเติมเข้าไป
นะครับ อ่า แล้วเราเพิ่มไฮโดรไลซ์คอลลาเจน
นะ
ไทป์ทู เข้าไปนะครับ
ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้ เยอะมาก อ่าเนี่ยมีคนบอกว่าทานแล้วแบบปวด
อ่ะ
ทานทุกตัวเลยดีขึ้นนะคะ
ทีนี้ทีนี้ อ่าแล้วก็ทีนี้เวลาเวลามีคนกังวลใจเนี่ยผมก็บอกว่าตัวคอลลาเจน ไทพ์ ทู แหล่งคอลลาเจนเนี่ยมาจากกระดูกอ่อนบริเวณอกไก่
ค่ะ
นะกระดูกอ่อนบริเวณอกไก่แล้วก็ส่วนไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ไทพ์ ทู เนี่ยมาจากตัวเหมือนแบบ กระดูกในส่วนของกระดูกอ่อนของไก่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสังเกตดูว่า
อืม
ไก่เนี่ยจะมีกระดูกอ่อนที่เป็นสีขาวอ่ะอยู่ตามข้อต่อพวกนี้จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับแต่ในนั้นเนี่ยก็จะมีกระดูกอ่อนที่สกัดออกมาและเอาสารที่ชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
อันดีเนเจอร์ คอลลาเจน ไทพ์ ทู เนี่ย มาอยู่เพราะฉะนั้นท่านทานเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นเคมีอ่ะ
อืม
มันมันเป็นสารอาหารจากธรรมชาติซึ่งท่านสามารถรับประทานได้ด้วยความสบายใจนะครับ
ค่ะเอาล่ะทานกาแฟต้องทานห่างกับคอลลาเจนเท่าไหร่คะ ไม่ต้องค่ะ
ครับ
ทานด้วยกันไปเลย ทานได้นะคะทานกับเวย์ก็ได้ทานกับโปรตีนก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะสามารถทานได้นะจ๊ะ
อืม
โอเคทานอย่างเขาบอกว่ามีข้อห้ามข้อควรระวังไหมไอ้เจ้า UC II GOLD ของ Giffarine
ครับ
ที่เราออกมาใหม่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนื่องจากเป็นส่วนประกอบหลักจากสารธรรมชาติที่มีในร่างกายอยู่แล้วสามารถรับประทานได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่ว่าด้วยข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะจึงไม่สามารถแนะนำให้เด็กสตรีมีครรภ์หรือว่าผู้หญิงให้นมบุตรเนี่ย รับประทานอาหารเสริมได้นะนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เราได้ครบถ้วนแล้วเรื่องคอลลาเจนนะคะสรุปรวมให้นิดนึงนะคะคอลลาเจนมีสองแบบ
ครับ
นะคะ Type หนึ่ง ดูแลเรื่องผิว Type ทู ดูแลเรื่องข้อ
ครับ
นะคะไอ้เจ้า Type ทู เนี่ยถูกแบ่งออกเป็น สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง อีก
ครับ
สองจุดหนึ่ง คือ อันดีเนเจอร์ Collagen Type ทู สองจุดสอง
อืม
คือ Hydrolyzed Collagen Type ทู
ครับ
ทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะคะช่วยลดการทำลายหยุดการทำลายแล้วก็สร้างกระดูกผิวข้อขึ้นมาใหม่ด้วย
ครับ
นะถ้าเกิดเรารู้คอนเซปต์ตรงนี้นะคะเราก็จะสามารถแนะนำผลิตภัณฑ์ ให้กับ ผู้มุ่งหวังของเราหรือว่าคนที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเราได้รับทราบได้
อ่ะมีคำถาม ถามมาดีมากว่าคนเป็นเกาต์ทานได้ไหมก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าตัวคอลลาเจน
อืม
อันดีเนเจอร์คอลลาเจน ไทพ์ ทู เนี่ยสกัดมาจากกระดูกอ่อนของไก่ กระดูกอ่อนของอกไก่นี่เขาก็เลยถามว่าแล้วเป็นเกาต์เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาห้ามกินไก่เนี่ยเป็นเกาต์จะกินอันนี้ได้ไหมนะครับ
อืม เป็นเกาจะกินได้ไหมอ่ะ
อ่า
โอเคสามารถรับประทานได้นะคะคนเป็นเกาต์เพราะว่าไอ้เจ้าตัวคอลลาเจนตัวนี้ค่ะที่สารสกัดมาจากอกไก่เนี่ยเขาไม่ได้ไปเพิ่มกรดยูริก
ครับ
นะคะแต่ยังไงเนี่ยคนที่เป็นเกาต์เนี่ย ต้องไปกินยาลดกรดยูริกอยู่แล้ว
ครับ
นะนะคะ
สสรุปนะครับ คนเป็นเกาต์กิน อันดีเนเจอร์ คอลลาเจน ไทพ์ทู ไม่ได้เป็นตัวเพิ่มกรดยูริก
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่กินตัวนี้แต่ท่านไปกินอย่างอื่นที่มีกรดยูริกอ่ามันก็ขึ้นแต่ว่าคนเป็นเกาต์ก็ต้องทานยาลดกรดยูริกอยู่แล้วนะแต่ถามว่าถ้าทานได้ไหมตั้งคำถามก่อนว่าคนเป็นเกาต์กินยาอยู่หรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถ้าท่านกินยาลดกรดยูริกอยู่แล้วท่านใช้ชีวิตตามปกติท่านสามารถกินคอลลาเจน อันดีเนเจอร์ ไทพ์ทู ได้แม้จะทำมาจากกระดูกอ่อนที่อกไก่ก็ตามเพราะไม่ได้เพิ่มกรดยูริกอ่าเพราะไม่ได้เพิ่มกรดยูริกนะครับ
อืม แต่ต้องแต่ต้องอย่าหยุดยานะ นะคะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้สำคัญกว่า เอาละค่ะ น่าจะครบถ้วนแล้วค่ะ พี่เอสำหรับวันนี้นะคะเอ่อ
ครับ
ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะคะ สามารถพิมพ์เข้ามาแล้วก็ถ้าเกิดทีมงานเราสามารถตอบได้เดี๋ยวจะทยอยตอบไว้ให้นะคะ
ใช่ครับ
เอาล่ะ สำหรับเราสองคนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ยังไงพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ